สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้พามาหาปลาค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเนาะวิธีหาปลาดั้งเดิมนะคะ เปลี่ยนที่ทางน้ำค่ะ วันนี้มากับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันค่ะว่า จะมีปลาอะไรให้เราจับบ้างนะคะเนาะที่นี่ว้าวดูค่ะ
กินได้ไหมล่ะ
น้ำแห้งแล้วมาจับปลาด้วยกันนะคะเนาะได้ปลาอะไรบ้างนะมู
ได้ปูมาสองตัว
อุ้ยแป๊บเดียวนะคะเนาะอันนี้จะเป็นการหาปลาแบบดั้งเดิมเนาะ
แม่
อุ้ยดีดีดีตัวนี้ตัวนี้ เล่
อ๋อนี่ไง
มันเป็นปลาอะไรอะไรอ่ะ
ปลาบูทอง ปลาบูทอง
ว้าวเป็นปลาบูทองนะคะ
อู้
กั้นน้ำแล้วน้ำไม่แห้งนะคะเนาะต้องวิแบบนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยมันลึกใช่ไหมคะก็เลยมาจากน้ำเนี่ยมาจากอยู่ในนี้ก็เลยต้องวิให้มันแห้งไม่งั้นนี่เราจะไม่เห็นปลาค่ะ ว้าวบรรยากาศวันนี้คือดีมากเลยอ่ะ หาปูหาปลา
นี่
หุยได้ปลาไซมาแล้วถ้าไม่ใช่แถวนี้เนี่ยปลาปลาไซแถวถ้าไม่ใช่เอ่อแถวแถวเนี้ยปลาไซมาจะไม่ค่อยมีนะคะ
สวยมาก เป็นลายแบบ เนี่ย อู้ปลานี้สวยนะ
มาเป็นปลาไซหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ใจอ่ะตัวใหญ่มาก
โอ้ใช่ใช่ใช่ไปปลาไซอ่ะเมื่อกี้ตัวนี้เขาไปตัวนี้ตัวนึงตัวนู้นตัวนี้
ถูกแล้วแหละ เฮ้ย
อุ้ยดูที่พี่สะพ้ายถ้วย
น่าจะมัน
เอ้ปลาชอบปู
อ้าวนี่นี่นี่
เฮ้ย ปลาก้างปลาช่อน้อย
ใช่ยังไม่โตเลย นอนอยู่ด้วยกันสามตัว
อยู่ด้วยกัน
โอเคเรามาลุ้นอีกหินหนึ่งนะมันมีอะไรพ่อแม่
เอาที่น้องชายนะคะดูเสื้อมาจากนี้หรือเปล่า
พ่อแม่
ไม่มีแล้ว
ปลาอะไรนะ
เอ้า
ตัวเต็มชา
อะไรอะไร
ได้หรือเปล่า
ว้าว
เอา
เอ้า จับไม่ได้เหรอนี่นี่นี่
ไหนไหนดูสิ
รอไปสิ แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่เห็นไหม
ปลาจุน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 
นี่
อุ้ยปลาสวย
โอ้
อุ้ยดูค่ะปลาไซค่ะ
โอเคเช็คเควิ
จะมี
มาเลย
ปลาช่อนเท่านั้นเลยทุกคน โอ้โห สองสามตัวอยู่ด้วยกันอ่ะอุ้ยปลาเยอะ
ไหนก็ขึ้นมาดู
นี่不错了，我你开为了没？
อย่าลืมกับใคร
อุ้ยจะจับได้หรือเปล่าเนี่ย
ฟัง
จับได้ไหม แล้วล่ะ
มาละสิ
ได้ปลาเหลือค่ะ ว่าทำไมชอบมาแอบอยู่ข้างล่างเพราะว่าของดีมาอยู่ข้างล่างนี่เอง ได้หรือยัง
โอ้
โอ้ปลาสวยอ่ะ
ใหญ่นะ
อุ้ยปลาใหญ่จริงตัวเนี้ยเป็นปลาเหลือแบบใหญ่ๆเลยนะคะเนาะ
ว้าว ใช่
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาช่อนอะปลาช่อน
ปลาอะไรนะ
ปลาช่อน
ปลาทราย ปลาทราย ไหนจะออกมาดูซิ
ปลาคือแบบ
โอ้โหเก่งนะเนี่ยวันนี้หาปลาได้อยู่นะ
โอ้ ดูปลา ดูปลาดุก เนี่ยปลาดุก
ปลาดูกี่ตัวอยู่ตรงนู้นอ่ะ
我要得开了不得过。
โอ้โหวันนี้ได้ปลาเยอะเลยอ่ะ ดูสิ
แรง
ปลาดุหลายตัวเลย วันนี้ได้ปลาดุสองตัวแล้วค่ะอยู่เป็นคู่ค่ะทุกคนตัวเนี้ย
เราเสียที่ตีเลย
วันนี้จับปลาก็สิ้นสุดแล้วนะคะทุกคนนี่เลยจ้าน้ำใสมาก
ได้ นี่เลยค่ะวันนี้
น้ำก็ใสโอ้โหปลาก็คือแบบเยอะจริงๆนะคะเนาะหลายๆอย่างเลยนะคะรวมกันตรงนี้
ใช่ฉ่ำมาก เนี่ย
โอ้โหดูสิ
โหดูปลา
ปลาทรายปลาอะไรสวยๆเนาะ
ใหญ่มาก ใช่
รอบนี้ไม่คิดว่ามันจะได้ปลาเยอะขนาดนี้ ได้ปลาเยอะมากๆเดี๋ยวเราดู อี พี ต่อไปนะคะว่าพวกเราจะทำเมนูอะไรกินกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ตอนนี้คือขอล้างเนื้อล้างตัวก่อน